สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆในการสาธิตนะครับ การทำกุญแจหายหมดในรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha Nmax นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Smart Key นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Smart Key ก็ในเคสแบบนี้ต้องถอดกล่องตัวนี้มานะครับ เรียกว่ากล่อง เอส ซี ยู กล่อง Smart นะครับ อันนี้เราก็ถอดกล่องมานะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ เราจะโปรแกรมด้วยเครื่อง Motoscan Tab นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง Motoscan Tab เป็นเครื่องที่สามารถที่จะนอกจากการโปรแกรมกุญแจหายหมดแล้วยังเป็นเครื่องวิเคราะห์ระบบรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราต่อ ตัวเครื่อง Motoscan Tab นะครับ ตอนนี้เราใช้ตัวแท็บเล็ตนะครับ ปัจจุบันตัว Motoscan Tab สามารถใช้คู่กับตัวสมาร์ทโฟนได้แล้วครับ ใช้มือถือก็ได้นะครับ แต่ที่นี้เรา present เป็นตัว เป็นแท็บเล็ตนะครับ นี้เรามาที่แอปพลิเคชันนะครับ Motoscan Tab การที่มี Motoscan Tab เนี่ยทำให้เราง่ายในการที่เราไม่ต้องมานั่งเปิดไอตัวโปรแกรมไอแอปพลิเคชัน Motor Data นะครับ เพราะว่าตัว Motoscan Tab มันก็จะมีแอปพลิเคชันที่บอกตำแหน่งของการเชื่อมโยงสายต่างๆ ให้ เรากด Motoscan Tab นะครับ แล้วเลือกเป็นวินิจฉัยโปรแกรม ตัวนี้ Motoscan Tab เป็นโปรแกรมเป็นแอปพลิเคชันภาษาไทยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำทำการเชื่อมโยเชื่อมโยงกับระบบ โอ บี ดี ตัวนี้สามารถจะทำหายหมดใน โอ บี ดี ในหลายรุ่นได้นะครับ ตัวนี้เป็น Yamaha Nmax นะครับ แล้วก็ปาเลือกเป็น Yamaha นะครับ นี่เราก็เลือกรุ่นสังเกตนะฮะมันจะคล้ายๆตัวโปรแกรม Motor เอ่อ Motor Data Application นะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องมานั่งเปิด Motor Motor Data App นะครับ เพราะตัวแท็บเล็ตมันโชว์อยู่แล้ว เราก็เลือกเป็น Nmax ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในเคสนี้ก็ เราก็ มาที่ตัว Smart Key นะครับ เพราะเราจะทำกะทำดอกหายหมด หลักการของการหาทำดอกหายหมด อันดับแรกเราต้องอ่าน Key ไอ ดี จาก เอส ซี ยู ก็คือตรงนี้นะครับ สังเกตว่าโปรแกรมสามารถจะคัดลอก เอส ซี ยู จากกล่องหนึ่งเป็นกล่องหนึ่งทำได้หมดลบลบ Key ไอ ดี ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นความสามารถของ Motoscan Tab ที่มากกว่าพวก Easy Key นะครับ นี่อ่าน Key ไอ ดี นะครับ เครื่องจะแจ้งให้เราต่อนะครับ ตัว Motoscan Tab ด้วยสาย เอ็ม ที ศูนย์ แปด วาย เอส ศูนย์ สอง ก็คือสายนี้นะครับ เรามาดูที่สายเราก็เลือกสายให้ให้ถูกต้องนะครับ นะครับพอเลือกสายเสร็จเราต่อ Motoscan Tab เสร็จแล้วเราก็ ในในเคสเนี้ยเรา ถ้าถ้าคุณไม่มี ถ้าปกติดูตรงนี้นะครับปกติคุณจะใช้การเชื่อมสายสามจุดนะครับมีสาย นะครับมีสายสีฟ้าสีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับ แต่ในในเคสนี้ผมจะใช้เป็นตัว พี ซี บี Unsolder นะครับเพื่อเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเชื่อมสายนะครับ เดี๋ยวลองซูมไปดูใกล้ๆนะครับ เราใช้วิธีเอาสายมาเชื่อมต่อกับตัวเข็มนะครับแล้วก็ใช้เข็มเนี่ยจิ้มไปตามตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่แทนที่เราจะเชื่อมสายก็ใช้เข็มจิ้มแทนนะครับก็ทำให้เราสะดวกเพราะว่าตำแหน่งสังเกตว่าตัว พี ซี บี เนี่ยตำแหน่งของของ ของหมุดของมันเนี่ยค่อนข้างเล็กมากนะครับถ้าเราเชื่อมสายได้ไม่ดีนี่ก็อันตรายนะครับการที่มีเข็มตัว พี ซี บี Unsolder ก็ทำให้เราสะดวกนะครับ ทีนี้การเชื่อมสายก็คือเชื่อมตามนี้นะครับ สามารถขยายได้นะครับถ้ามองไม่เห็นไม่ชัดนะครับขยาย ก็สามจุดนะครับตามนี้ โอเคพอเราเชื่อมสายเสร็จแล้วสิ่งหนึ่งสำคัญคือเราต้องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ตรงนี้เราจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับเอาอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับเสียบไปจ่ายไฟเรียบร้อยนะครับในที่นี้ในตัว Motoscan Tab ก็จะมีการแจ้งอยู่ครับใช้สาย เอ็ม ที บี ศูนย์ แปด วาย เอส ศูนย์ สอง เชื่อมต่อ Motoscan Tab กับ เอส ซี ยู นะครับเสร็จแล้วก็เชื่อมสายสัญญาณแล้วก็ตามตำแหน่ง ตามคำแนะนำนะครับเราก็มีคำแนะนำอยู่โอเค พอจ่ายไฟเรียบร้อยเชื่อมสายเรียบร้อยนะครับเราก็กดต่อไป สังเกตเครื่องบอกว่าอย่าลืมต่อไฟนะครับเข้าใน เอส ซี ยู นะครับก็คือเนี่ยครับเราใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ตรงนี้ต่อเข้าไปก็คือตรงนี้ นะครับเราต้องต่อจ่ายไฟให้มันนะครับก็คือตรงนี้นั่นเองตามรูปไดอะแกรมนะครับ โอเค ต่อไปพอเราเชื่อมเชื่อมต่อไฟแล้วเราก็กดต่อไป จะเห็นว่าเราได้ Key ไอ ดี มาแล้วนะครับก็คือ หก สาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด นะครับตัวนี้เป็น Key ไอ ดี ที่ที่เราต้องจำเอาไว้นะครับเป็นตัว Key ไอ ดี ล่าสุดที่เราอ่านนะครับเพราะว่าระบบของ Yamaha เนี่ยมีมีความสำคัญอย่างหนึ่งคือว่าระบบของ Key ไอ ดี มันจะมีการ แรนดอมไปเรื่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้งที่คุณอ่านนะครับและคุณต้องเอารหัสของ Key ไอ ดี ตัวสุดท้ายในการที่จะไปโปรแกรมกุญแจเพิ่มนะครับอ่าไม่งั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนะครับเราลองย้อนกลับ นะครับ เห็นไหมครับรหัสเปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวนี้จากหกสามนี่เปลี่ยนมาเป็น ห้า สี่ หนึ่ง สาม สอง เจ็ดนะครับอันนี้คือรหัสตัวสุดท้ายก็คือตัวสุดท้ายนะครับต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นนะครับโอเคทีนี้สังเกตนะครับหลังจากที่เราอ่านรหัส Key ไอ ดี แล้วต้องมี remark นี้นะครับ ต้องต้องตัดการเชื่อมต่อแหล่งจ่ายไฟและสายสัญญาณ Key ไอ ดี ก่อนที่จะโปรแกรม เอ ซี ยู คือหลังจากเราได้ Key ไอ ดี แล้วเนี่ยเราจะโปรแกรมกุญแจตัวใหม่อย่างเช่นกรณีนี้เราจะโปรแกรมตัวตัวใหม่นะครับ ขั้นตอนการโปรแกรมต่อจากนี้ไปเนี่ยคุณต้องตัด อ่ะผมทำให้ดูนะครับ ดึงไฟออกก่อนนะครับ ดึงไฟ สิบสอง โวลต์ออกนะครับ นะครับ แล้วก็ เอาตัว ถ้าคุณเชื่อมสายคุณเอาเอาสายที่เชื่อมออกนะครับ ในเคสนี้ผมไม่ได้เชื่อมสายนะครับ ก็เเราก็เลยถอดตรงนี้นะครับ ถอดตัวเข็มออก นะครับ แล้วก็ถอดตัวเข็มออกนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ ไม่ได้เชื่อมสายไม่ได้ต่อสายนะครับ แต่เรายังปลั๊กตัวนี้อยู่นะครับ ปลั๊กจากกล่องนะครับ โอเค หลังจากที่เราเอาสายออกเราก็เสียบเข้าไปใหม่ นะครับ เสียบเข้าไปใหม่นะครับ โอเค แล้วก็มาต่อตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราเอาเอาปลั๊กไฟออกมันก็ทำให้มันมีการ ถามหาตัวมอเตอร์สแกนนะครับ โอเค เราก็มาถึงขั้นตอนการโปรแกรมเราก็กดต่อไป ก็เข้าสู่ขั้นตอนการโปรแกรม เอส ซี ยู นะครับ ในนี้จะมีอยู่ สาม ขั้นตอน มีการตรวจสอบ Key ไอ ดี มีการลงทะเบียน แล้วก็ทดสอบกุญแจที่อยู่ในระบบ กล่อง เอส ซี ยู นะครับ เดี๋ยวเราจะ สาธิตการทำทั้ง สาม อย่างเลย เราตรวจสอบ Key ไอ ดี ที่เราหาได้นะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่า เราลองกดดูนะครับ แล้วก็มาที่ เครื่องถามว่ามี Key ไอ ดี ไหม นะครับ แล้วก็กรอก Key ไอ ดี ที่เราหาได้จากเมื่อสักครู่นะครับ เป็นตัว Key ไอ ดี ล่าสุดนะครับ ก็คือ ห้าสี่หนึ่ง สามสองเจ็ด ห้าสี่หนึ่งสามสองเจ็ด นะครับ เราต้องเอาตัวสุดท้ายที่เราอ่านได้นะครับ ลอง กระบวนการนี้เป็นการทดสอบว่า Key ไอ ดี ที่เราหาได้เนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่า มันตรงกับระบบในกล่องหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะโปรแกรมจริงนะครับ เครื่องก็จะใช้เวลาในการตรวจสอบพอสมควรนะครับ ประมาณสักหนึ่งนาที นะครับ เพราะว่าถ้าเรา Key ไอ ดี ไม่ตรงเนี่ย เราจะโปรแกรมไม่สำเร็จนะครับ สังเกตนะครับ เครื่องก็จะเช็ค ก็จะไล่ Key ไอ ดี นะครับ ตามเลขที่เรา ใส่เข้าไปคือ ห้าสี่หนึ่งสามสองเจ็ด นะครับ อ่าเครื่องแจ้งแล้วนะครับว่า Key ไอ ดี อันนี้สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับ ก็คือ successful ก็คือ Key ไอ ดี เนี่ยถูกต้องนะครับ เราสามารถจะไปลงทะเบียนกุญแจใหม่ได้ด้วย Key ไอ ดี นี้ นะครับ เราก็กดต่อไป ทีนี้เราก็มาจะมาลงทะเบียนกุญแจใหม่นะครับ ตอนนี้กุญแจหายหมดนะครับ ตอนนี้เป็นกรณีกุญแจหายหมดนะครับ เครื่องก็จะแจ้งว่าให้เตรียมกุญแจใหม่แล้วก็ Key ไอ ดี นะครับ เรามี Key ไอ ดี แล้วก็คือ ห้าสี่หนึ่งสามสองเจ็ด นะครับ เราก็จะโปรแกรมกุญแจใหม่ แล้วก็เตรียมรีโมทขึ้นมานะครับ นี่ต้องเป็นรีโมทใหม่เท่านั้นนะครับ นะครับ ในกรณีนี้นะครับผมจะขออนุญาต ไม่ใช้ดอก original นะครับ ไม่ได้ใช้ของดอกแท้ เราจะ สร้างด้วยดอกรีโมทของ วี วี ดี ไอ แทนนะครับ ตัวนี้เราใช้รีโมท Smart Key เอ็กซ์ เอส นะครับของ วี วี ดี ไอ นะครับ เนื่องจากว่าตัว วี วี ไอ สามารถที่จะสร้างไอตัว Smart Key Yamaha ได้แล้วนะครับ แล้วก็นำตัว เอ็กซ์ เอส ใส่ฐานนะครับ เราจะสร้างรีโมท Yamaha Smart Key นะครับ ด้วยตัว รีโมท Smart Key ของ วี วี ดี ไอ นะครับ ตัวนี้เป็น Yamaha Keyless นะครับ ชิป สี่เก้า นะครับ สี่สามสาม เราเอาตัวนี้ใส่ฐานนะครับ แล้วก็กดสร้าง นะครับ เราจะใช้แทนลงแทนตัวนี้นะครับ วิธีการลงนี่เหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ใช้ลงแทนตัวนี้ ตัวนี้ใช้เวลาสร้างประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ ครับ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ก็จะกลายเป็นรีโมท Yamaha นะครับ หลักการปุ่มมันมีสามปุ่มก็จริง แต่มันก็กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้นะครับ ก็เรามาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ เครื่องบอกให้เราเตรียม Key ไอ ดี แล้วก็รีโมท Smart Key ตัวใหม่ ก็คือตัวนี้ Smart Key ตัวใหม่เราสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เครื่องก็แจ้งให้เราใส่ ตัว Key ไอ ดี นะครับ ก็คือ ห้าสี่หนึ่ง สามสองเจ็ด นะครับ เครื่องแจ้งให้เรา เอาดอก อื่นทั้งหมดนะครับ off switch ไว้นะครับ ดอกที่มีทั้งหมดต้อง off switch ไว้ ยกเว้นตัวใหม่ที่เราจะลงนะครับ ตัวใหม่ที่เราลงเราก็ on switch อย่างนี้คือ on นะครับ อย่างนี้คือ off อย่างนี้คือ on เรา on switch เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางไว้ แล้วก็กดต่อไป เครื่องกำลังลงทะเบียนนะครับ รีโมทตัวใหม่ กำลัง กำลังลงทะเบียนนะครับกำลังไล่ Key ไอ ดี ว่าตรงกันตรงกับในกล่องหรือเปล่า สังเกตว่าไฟรีโมทตัวใหม่แดงค้างนะครับ เครื่องแจ้งว่าไฟรีโมทแดงค้างให้เรากด หนึ่งครั้งเร็วๆนะครับ เพื่อปิดนะครับแล้วก็กดต่อไป การโปรแกรม success นะครับ ตัวรีโมทนี้ได้โปรแกรมเข้าไปแล้ว โอเคนะครับ เรามีวิธีการตรวจสอบนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือว่าเราสามารถจะตรวจสอบกุญแจที่มีอยู่นะครับ กับระบบได้นะครับ นะครับ อ๋อ เราสามารถตรวจสอบนะครับกุญแจว่าอยู่เข้าไปในระบบ รถเข้าไปในกล่องหรือยัง เราสามารถตรวจสอบ รีโมทตัวนี้นะครับว่าอยู่ในกล่องหรือยังนะครับได้เมนูนี้ตรวจสอบ เอฟ โอ บี กับ เอส ซี ยู นะครับ เราทำการกด on นะครับ กด on switch นะครับอย่างนี้นะครับกระพริบทีเดียวแล้วกด ต่อไป มันจะเช็คว่ารีโมทตัวนี้นะครับอยู่ในระบบไหมสังเกตนะครับถ้ารีโมทตัวนี้อยู่ในกล่อง เอส ซี ยู ตัวนี้ก็ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับว่า successful ว่ารีโมทตัวนี้ได้รับการลงทะเบียนแล้วอยู่ใน เอส ซี ยู นี้นะครับนี่ก็เป็นการตรวจสอบว่าหลังจากที่เราได้โปรแกรมแล้วเนี่ยรีโมทได้เข้าไปในระบบหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าจะ ได้รับความรู้นะครับแล้วก็ประโยชน์ดีจากการใช้งาน ทั้งเครื่อง Motor Scan Tab แล้วก็การสร้างรีโมท Smart Key Yamaha ด้วยเครื่อง VVDI Key to Max นะครับ พบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่นะครับในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับยังไงรบกวนสนับสนุนพวกเราและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานที่ทำวิดีโอนี้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ